โอ้นี่ครับวันนี้ผลงานวันนี้ก็นี่มีไม้หวายไม้หวายนี่ไม้หวายนี่ไม้ไม้ไม้ทำรั้วทำเสารั้วทำตีผังตีอะไรได้เม็ดเนี่ยไม้เม็ดนะอันนี้เม็ดครึ่งนะอันนี้เม็ดครึ่ง เม็ดครึ่งอันนี้อันนี้อันนี้สองเม็ดครับโอ้นี่ครับโอ้ไม้ตรงๆสวยๆเลยนะมาในสวนเนี่ยเนี่ยแต่งสวนชะอมครับมาแต่งสวนชะอมเรียบร้อยแล้วครับนี่นี่บรรยากาศโอ้ นี่ครับบรรยากาศโน่นมีแต่ต้นชะอมกำลังแตกยอดครับกำลังแตกยอดสวยๆเลยโอ้โหนี่แตกยอดทุกต้นเลยวันนี้ได้มาเด็ดชะอมแล้ววันนี้โอ้แต่งสวนไว้โน่นอ่าไม้ยังไม่หมดครับไม้ไม้ไม้ในสวนยังไม่หมดไม้ อ่าเป็นพวกไม้ตีผังไม้อะไรยังไม่หมดนะไม้เล็ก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 เดี๋ยวมาตัดอีกทีอันนี้เอาไปแค่นี้ก่อนโอ้โหอันนี้ก็ไม่รู้เอาขึ้นรถหมดหมดด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกทีนะเดี๋ยวเราต้องหมดหมดก็ไว้ไว้ในนี้ได้นะโอเคนะหมดมากับวันนี้จะมีเจ้ามีดเจ้าเลื่อยเจ้าอะไรนะตลับเมตรมาวัดไม้นะนี่วันนี้สวนเสร็จแล้วก็มาถางเสร็จเรียบร้อยโอ้โหนี่แต่งเรียบร้อยเลยโน่นโน่นไปโน่นเลยนะไร่กว่าครับนะถ้าใครสนใจก็มามามาตรงนั้นได้มาเช่าก็ได้นะมาเช่าเด็ดชะอมก็ได้หรือว่ามามามาปลูกบ้านตรงโน้นก็ได้นะนะใครมีทุนก็มาปลูกบ้านนะมามีแบ่งที่ขายไว้แบ่งที่ขายบ้างในสวนชะอมนะ นะร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาได้โอ้มาใครมีทุนก็มาลงทุนได้นะโอเคนะเยี่ยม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 สวยบรรยากาศดีมากนะนะมีเพื่อนบ้านมีอะไรเนี่ยแล้วก็มีขุดบ่อตรงนั้นนะนะโอเคนะยังไงก็แวะมาเที่ยวชมกันได้นะนะบรรยากาศดีมากครับนะเยี่ยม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 นะนะสวยนะนั่นนะ สวนชะอมครับสวนชะอมนะสวนชะอมบรรยากาศดีมากนะยังไงก็แวะมาเที่ยวชมได้นะนะวันนี้แค่นี้ก่อนโอ้พักผ่อนนะมาพักผ่อนด้วยนะมากางเต็นท์พักผ่อนนะเยี่ยมเยี่ยมโน่นโน่นน้องอาเซียโน่นอาเซียโบกมืออยู่นั่นเนี่ยเออมากับเจ้าฮอนด้าซิตี้เลยนะนี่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 โอ้ บรรยากาศดีมากนะลมพัดเย็นๆตลอดนะเสียงนกร้องวิ่งกันนู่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 น นกต้อยต้อยชีวิตอยู่นู่นนู่นนู่น นู่นร้องกันนู่นนะโอ้ โอ้ดูเสียงร้องไงร้องเลยนะโอเคครับนะเยี่ยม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 บรรยากาศดีมาก นี่ ผลงานผลงานโอเคเยี่ยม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  โอเคครับนะนะ ทางเดินสะดวกครับนะมานี่เลยเข้ามาเลยนะมาพักผ่อนนะมาเที่ยวพักผ่อนนะโอเคครับนะ